สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 25 มกราคม 2567 ครับ นำข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับสำหรับผู้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มี เรื่องมาบอกด่วนเลยนะครับ อย่าถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดและบอกรหัส 6 หลักการเข้าใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้ใดนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเปิดเผยข้อมูลนี้ก็คือรูปถ่ายบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดและบอกรหัส 6 หลัก ผู้ที่ได้รับข้อมูลนี้ไปเขาสามารถสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราได้นะครับซึ่งก็เกิดเหตุการณ์นี้มาหลายหมู่บ้านหลายตำบลแล้วนะครับที่มีรถเร่เข้าไป ให้คนถ่ายรูปเอา บัตรประจำตัวประชาชนถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน สมาร์ทการ์ดของผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและให้บอกรหัส 6 หลักด้วยมาแลกสินค้าเช่นไข่เช่นมาม่าปลากระป๋องทำนองนี้ครับแลกฟรีเลยนะครับ แต่ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์คนที่เอาไปแลกและถ่ายรูปบัตรให้กับเขานี่และบอกรหัส 6 หลักให้กับเขาเนี่ยครับ ปรากฏว่าเดือนต่อมาไปใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปรากฏว่า ร้านค้าบอกว่าเงินในวงเงินในบัตรถูกใช้ไปแล้วทำนองนี้ครับเห็นไหมครับนั่นคือการถูกสวมสิทธิ์การใช้สิทธิ์เราไป นะครับเพราะฉะนั้นจึงมาแจ้งวันนี้เลยนะครับว่า อย่าถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด และรหัส 6 หลักการเข้าใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้ใดทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าก่อนหน้านี้เราเคยพลาดไปแล้วเคยถ่ายรูปให้เขาไปแล้วบอกรหัส 6 หลักไปแล้ว แก้ไขยังไงได้ครับ วิธีแก้ไขก็คือให้เจ้าตัวเจ้าของบัตร สวัสดิการแห่งรัฐนะครับเจ้าของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด ไปด้วยตัวเองนะครับไปติดต่อธนาคารกรุงไทยครับขอเปลี่ยนรหัสใหม่ 6 หลักใหม่ นะครับผู้ที่ได้ ข้อมูลรูปบัตรประชาชนของเราไปก่อนหน้านี้และได้รับรหัสเก่าไปตัวนั้นเขาก็จะเข้าใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ เราต้องไปเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือ ข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่นำมาบอกกันครับ สวัสดีครับ